สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนเมษายนหก หกแล้วครับคุณผู้ชม ฝนที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองไม่ตกแล้วครับคุณผู้ชม เราปลูกโกโก้ต้นเล็กไว้กันนะครับ เราปลูกไว้ประมาณสักปีได้แล้วครับ ดูครับ ต้นโกโก้ที่เราปลูกหนึ่งปี <laughs> อยู่บนภูเขาก็แห้งแล้งครับ ฝนไม่ตกก็ต้องใช้น้ำหยดแบบนี้ครับ เพราะว่า ต้นโกโก้เรายังไม่มีรายได้นะครับ เราต้องใช้แบบนี้ครับ ขวดเปล่าที่เรากินในช่วงนี้หน้าแล้งเรากินอันนี้อร่อยมากครับ <laughs> เราไปทิ้งขว้างก็ไม่มีประโยชน์ครับ เราลงทุนน้อยๆครับไม่ลงทุนไม่ได้ลงทุนอะไรสักบาทนะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็เอาไปขายก็ไม่ได้ครับ บาทเดียวก็ไม่ได้ครับตอนนี้นะ <laughs> เรามาดูกันครับ เราจะใส่น้ำหยดที่ประหยัดประหยัดเงินครับ เราขุดลงไปประมาณสัก สิบห้าเซนครับ เวลาขุดก็กะกะให้แม่นๆนะคุณผู้ชม เพราะว่า อย่าให้กว้างเกินไปครับ ถ้ากว้างเกินไป ขวดเขาก็จะหลวมนะครับ เวลาหลวมปุ๊บเนี่ยน้ำน้ำเขาจะระเหยเหยออกขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ พอดีแล้วครับเนี่ย ให้มันคับพอดีแล้วครับ คับพอดีแล้วก็สบายแล้วครับ น้ำนี่ก็ประมาณหนึ่งลิตรครับคุณผู้ชม หนึ่งลิตรเนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณสักสามวันได้ครับ เท่านี้พอครับ เราให้เยอะไม่ได้ครับ เพราะว่า เผื่อต้นอื่นบ้างครับ อันนี้คือใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม ไอ้เจ้าตัวนี้เราใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับ อันนี้ที่ อันนี้ก็ เขาเริ่มฟื้นแล้วครับ เมื่อครั้งก่อนนี่เขาขาดน้ำครับ ต้นใบเขาจะเฉาเขาสังเกตต้นไหนที่ขาดน้ำใบเขาจะเฉา ต้นไหนที่ เขาได้น้ำอุดมสมบูรณ์เขาใบเขาจะ สดใสนะครับ อันนี้ก็ เราใส่ไว้ข้างก่อนแล้วครับ เราได้ขวดมานี่อีกสองขวดครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็ทยอยใส่ไปทีละน้อยละน้อยครับทำทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาก็เต็มพื้นที่ครับ ก็มีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบต้นเนี่ยครับที่ผมไม่ได้ใส่นอกนั้น ตรงนั้นแปดสิบต้นเนี่ยผมใส่ไปหมดแล้วครับ วันนี้ก็ใส่วันทีละน้อยละน้อยครับ ถ้าเรา วันหนึ่งถ้าเราทำไป ร้อยต้นเนี่ยโอ้โหงานเพิ่มเรางานเราเยอะครับ งั้นเราก็จะไม่เสร็จสักทีครับ วันวันไหนขอให้ได้สัก เพิ่มสักประมาณสักวันไหนขอให้ได้สักสิบต้นก็ ก็พอครับ ที่ขวดโค้กนี่นะครับระบบน้ำหยดแบบนี้ครับ เราไม่เจาะก้นนะครับ ถ้าเจาะก้นแบบนี้ให้มันเป็นรูน้ำเขาจะออกไวครับ ถ้าเปิดแบบนี้ป๊บนี่ ใส่เข้าไปนี่เขาก็ค่อยซึมนะครับผู้ชมซึมไปนู่นนะสามวันนะครับกว่าเขาจะแห้งนะครับ ก็ถือว่า กว่าเราจะได้เข้ามาก็สามวันพอดีครับ บางครั้งก็เลยครับบางครั้งก็สี่วันนู่นนะครับ เพราะงานที่เรา ทุกวันที่เราอยู่ในเมืองก็ทำงานเราเยอะครับ วันนี้ก็ มีฝนแล้วครับ แต่ถามว่าอากาศในสวนยางนี่ร้อนไหม ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ ผมว่านะครับประมาณสัก สามสิบองศาได้เพราะว่าต้นไม้ ต้นยางพาราเขาเริ่มเริ่มผลิใบตอนนี้เขาผลิใบแล้วครับใบเขาไม่หล่นแล้วครับใบเนี่ยเขาจะออกนี่ครับ ช่วงนี้ใบยางพาราเขาจะ สีสดใสครับ แล้วก็ทีมงานก็คนงานก็มากรีดยางแล้วนะครับ ช่วงนี้ถึงไม่มีฝนแต่ แต่ว่าทีมงานก็จะมากรีดยางครับเนี่ย ยางพาราครับ นี่คงจะเพิ่งกรีดไปเมื่อ เมื่อไม่นานเนี่ยครับยังอยู่นี่ครับ ยังยังเหลวๆเลยครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับยังเหลวๆอยู่เลยครับนี่ครับ <laughs> ยังหยดอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราก็คงจะทำงานต่อครับเดี๋ยวไปหา ใส่น้ำหยดก่อนครับเพราะว่า อยากให้ ต้นโกโก้เขาสดชื่นครับต้นโกโก้ที่ผมปลูกนี่ก็ถือว่า ปลูกมาได้ประมาณผมว่ามันปลูกหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็สามสามปีบางรุ่นก็ปีเดียวครับ เพราะเราได้ต้นกล้ามาหลาย หลายพื้นที่ครับเราไม่ได้มา ได้มาเยอะนะครับ ก็ได้ทยอยเอามาปลูกก็ประมาณสักครั้งๆก็ได้มายี่สิบต้นบ้างประมาณนี้ก็ค่อยๆทยอยปลูกถามพันอะไรผมไม่รู้ครับ <laughs> ไป คนขายก็บอกชุมพรหนึ่งอย่างเดียวครับ ถามว่าชุมพรหนึ่งจริงไหมไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะผมอยากได้ยังไงไงผมก็เอาหมดแล้วครับเพราะว่า จริงๆผมตั้งใจจะมาปลูกมาเพื่อมาศึกษา แล้วก็มาเขาเรียกอะไรอะ มาทดลอง ผลิตเป็นช็อกโกแลตนะครับ ผมผมชอบกินช็อกโกแลตแต่ว่าเราไปซื้อมันแพงครับท่านผู้ชม <laughs> เราผลิตเองกินเองน่าจะดีครับ แล้วก็ปลูกเองซะเลยครับท่านผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวผมคงทำงานต่อครับวันนี้มันทุกน้ำมาก็แบบนี้ครับเหมือนทุกครั้งครับวันนี้ก็คิดถึงคุณผู้ชม พวกท่านก็จะมารีวิวทำงานสวนว่าเราทำกันอย่างไรนะครับครับบ๊ายบายครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวไปดู ว่าบ่อน้ำที่ผมขุดไว้เป็นยังไงเนาะของแถมใต้คลิปเนาะ ถามมีน้ำเปล่าคุณผู้ชมโอ้โห เดือนเมษาเนี่ยฝนยังไม่ตกสักหยดนะครับ ถ้าบ่อน้ำก็เรียกไปกันใหญ่นะครับ นี่ครับ มาดูบ่อน้ำของผมที่ขุดไว้เนี่ย กินพื้นที่ไปประมาณหนึ่งไร่นะครับท่านผู้ชมดู ถ้าหนึ่งไร่เนี่ยปลูก ปลูกต้นยางพาราได้หลายต้นแล้วครับ <laughs> เสียพื้นที่ไปครับแต่ก็ยังดีครับ ก็เก็บน้ำไว้ฤดูฝนครับเอาไว้เชยชมเท่านั้นเองครับถ้าถามได้ประโยชน์อะไรมันไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ฤดูฝนเราก็ไม่ได้ใช้น้ำครับเราต้องการใช้น้ำช่วงฤดูแล้งแต่พอฤดูแล้งเขาก็แห้งหมดเราก็ ขุดเอาไว้ ชมดูน้ำตอนฤดูฝนเท่านั้นเองครับ บ๊ายบายครับ